ใส่ชุดเท่ๆแบบพี่ภูมิเนี่ยจะต้องเรียนจบสายไหนมาบ้างคะ
คนที่เรียนปวช กับ ปวสเนี่ยสามารถมาเรียนแบบพี่เคฟได้ไหมครับ แล้วคณะของเราเนี่ยครับจะต้องใช้ GAT PAT ยื่นด้วยไหมครับ
คะถ้าเราเรียนจบจากคณะนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถไปทำอาชีพอะไรได้บ้างคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกพี่อยู่กันที่ห้อง Smart Plant Factory ค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาไปคุยกับเพื่อนๆนะคะ ว่าคณะนวัตกรรมเกษตรของเราเนี่ยเรียนอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ พี่ภูมิคะถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะเข้าเรียนที่คณะนวัตกรรมเกษตรของเราใส่ชุดเท่ๆแบบพี่ภูมิเนี่ยจะต้องเรียนจบสายไหนมาบ้างคะ
อ่าคณะเรานะครับรับทุกสายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์สายศิลป์ปวช ปวสนะครับรวมไปถึงเทียบโอนด้วยนะครับ
มีเอกอะไรบ้างคะพี่ภูมิ
หนึ่งนะครับมีเอกเทคโนโลยีการผลิตพืชสองครับเอกเกษตรอัจฉริยะครับสามเอกธุรกิจการเกษตรนะครับสี่เอกเทคโนโลยีชีวภาพการเกษตรครับ
ค่ะแล้วคณะของเราเนี่ยต้องสอบเข้าไหมคะพี่
อ๋อคณะเรานะครับไม่ต้องสอบนะครับสามารถเดินเข้ามาสมัครได้ที่มรังสิตเลยนะครับหรือว่าติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่าง
ถ้ามาสมัครก่อนปีใหม่นะคะ เรามีทุนการศึกษาให้ถึง 15,000 บาทเลยค่ะ
พี่เคฟครับทำอะไรอยู่เหรอครับเนี่ย
กำลังดูกัญชาทางการแพทย์อยู่ค่ะ
เคฟครับแล้วอย่างคนที่เรียนปวชกับปวสเนี่ยสามารถมาเรียนแบบพี่เคฟได้ไหมครับ
คนที่เรียนปวช ปวส นะคะ สามารถเข้ามาสมัครที่ตึกหนึ่งหรือติดตามได้ที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ
ได้ข่าวมาว่าทางคณะนะครับมีทุนต้นกล้าเพื่อพัฒนาประเทศให้ด้วยไม่ทราบว่ามีกี่ประเภทเหรอครับ
มีอยู่ 2 ประเภทนะคะ คือทุน 50%และทุน 100%ค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่น้ำฟ้า
ค่ะก็สนุกมากๆเลยนะคะ คณะของเราเนี่ยมีห้องปฏิบัติการให้เล่นหลากหลายอย่างมากเลยค่ะ
หลักสูตรของเราเนี่ยเรียนจบกี่ปีเหรอครับ
หลักสูตรนวัตกรรมเกษตรของเรานะคะ 4 ปีค่ะ แต่ว่าถ้าน้องๆขยันนะคะ สามารถเรียนจบได้ภายใน 3 ปีครึ่งแน่นอนค่ะ ไม่ต้องใช้คะแนนแกดแพดเลยนะคะ น้องๆ สามารถเดินเข้ามาสมัครได้ที่มหาวิทยาลัยเลยค่ะ โดยไม่ต้องมีสอบสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
เราจะดูค่าเทอมได้ที่ไหนเหรอครับ
สามารถดูค่าเทอมได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยรังสิตด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราเรียนจบจากคณะนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถไปทำอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ครับเราก็สามารถเป็นรับข้าราชการได้ครับในส่วนของกรมวิชาการเกษตรครับแล้วก็สามารถเป็นนักพัฒนานักวิจัยนักส่งเสริมการทางการเกษตรได้ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราสามารถยังเป็น Grower และ Master Grower สำหรับแปลงปลูกกัญชาทางการแพทย์ได้อีกด้วยครับ พี่น้ำฟ้าครับชีวิตในวัยเรียนนั้นเป็นไงบ้างครับเรียนยากไหมครับ
สำหรับพี่นะคะชีวิตระหว่างเรียนเนี่ยรู้สึกว่าเรียนง่ายมากๆเลยนะคะไม่ยากเลยค่ะเรียนทฤษฎีเนี่ยแน่นๆเลยนะคะส่วนปฏิบัติเนี่ยก็สนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆในคณะนะคะน่ารักกันทุกคนเลยค่ะอาจารย์ก็น่ารักค่ะอาจารย์นะคะจะใจดีมากเลยค่ะแล้วก็เข้าใจเด็กนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะค่ะสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆนะคะที่ต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะนวัตกรรมเกษตรนะคะสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยค่ะหรือติดต่อที่ Facebook หรือ LINE OFFICIAL ของมหาวิทยาลัยรังสิตและคณะนวัตกรรมเกษตรได้เลยค่ะแล้วเจอกันที่ม.รังสิตนะคะ
แล้วเจอกันที่มรังสิตครับบ๊ายบาย